สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เขาคนที่ คนที่เขาเทคุณไป เขาจะกลับมาขอโอกาสไปต่อกับคุณ เขาเป็นใครคนที่เทคุณไป แล้วเขาจะกลับมา เพราะอะไรกลับมา คิดอย่างไรเขาจะทำอย่างไรกับคุณ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร มีคนที่เขาเทคุณไปอ่ะ เขาจะกลับมา ขอโอกาสไปต่อกับคุณ เลือก เลือกคนละทาง อันนี้ก็ย้ำซ้ำมา คนที่คุณเลือก เลือกกันคนละทางแล้ว นิ่งเงียบไปแล้ว หรือเขาเองเป็นคนหล่อ คนสวย มีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบมากมายให้เขาเลือก แต่เขาเลือกคุณ เขาจะกลับมาเลือกคุณ ถึงแม้จะไปคนละทาง แต่เขาเฝ้ามองคุณอยู่นะ รักที่หยุดนิ่งไปคนละทาง ไปคน ไปรถคนละคัน อยู่คนละที่ คิดคนละแบบคนละอย่าง แต่เขาจะกลับมา ขอโอกาสไปต่อกับคุณ ที่เดิมไม่เหมือนเดิม เขารอคุณอยู่ที่เดิม รักคุณเหมือนเดิม แม้จะไกลห่าง แม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ไม่เหมือนเดิมแล้ว เขาจะกลับมา เพราะเขาคิดมั่นใจแล้ว แน่ใจแล้ว ว่าเขารักคุณ เขารอคุณ แล้วเขาไปในที่ที่เคยไปกับคุณ อยู่กับคุณ รอคุณอยู่ที่เดิม เหมือนเขา เขารักคุณนะ คิดถึงเวลาที่พูดคุยกับคุณ อยู่กับคุณ แม้จะมีคนมาให้เขาเลือก เขารักมากมาย แต่เขาเลือกคุณอ่ะ เขารักคุณ หึงหวงห่วงคุณ ไม่อยากให้คุณมองใคร ไม่อยากให้ใครมองคุณ เขาหึงคุณมาก ต้องการควบคุมคุณ หรือเป็นคนที่คุณหึงเขา เขาต้องการให้คุณหึงเขา หวงเขา คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ระหว่างคุณกับเขา เศร้า ต้องการแต่งงานกับคุณ เนี่ยจะขอโอกาสไปต่อ ถึงแม้รักนี้จะใช้เวลา แล้วเขาจะอดทนนะ ร้องไห้ แต่อยู่ในชุดดำ แต่เขาต้องการแต่งงาน ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอะ เขารักคุณ เขารู้แล้ว เขาจะกลับมาขอโอกาสไปต่อ ต้องการให้ทุกอย่างเหมือนเดิม มีคุณอยู่เหมือนเดิม เขาจะอดทน จนกว่าจะได้แต่งงานกับคุณ หรือเขาเหมือนเขาที่ผ่านมา เขาอะใช้เวลามาก่อนแล้ว แน่ใจแล้วที่เขาจะกลับมาเนี่ย มั่นใจว่าเขารักคุณ ว่านำรักที่ดีมาให้คุณ คุณคือคนที่ใช่ที่เขาจะแต่งงาน แล้วเขาจะกลับมาขอโอกาสไปต่อ ด้วยตัวเขามั่นใจ แล้วเขาจะไปต่อกับคุณ แล้วเขาจะอดทนกับคุณ อดทนกับอุปสรรคปัญหาเนี่ยกำลังพูดคุยกับตัวเอง ว่าจะทำอย่างไรต่อไป จะพูดจะคุยกับคุณอย่างไร ให้ได้ดังที่คิดที่ต้องการ ต้องการแต่งงานกับคุณ หรือเรื่องราวเหตุการณ์ที่ผ่านมาเขาเอาแต่ใจตัวเอง ไม่สนใจคุณ เพราะเขาต้องการให้ทุกอย่างเหมือนเดิม มีคุณอยู่เหมือนเดิม รอคุณอยู่ที่เดิม หรือไม่ ถ้ามองอีกด้าน เป็นคนที่คุณก็รอเขาอยู่เหมือนกันนะ การรอคอย แต่อยู่ที่คุณว่าจะรักเขาเหมือนเดิมไหม แต่เขาจะกลับมา ขอโอกาสไปต่อกับคุณ เขาจะทำอย่างไร รอสาย การรอคอย รอที่จะกลับมารอ หรือคุณรอเขาอยู่เหมือนกันนะ จะสมหวังนะ แต่ไม่ว่าคุณจะไม่รอเขา แต่เขาอะรอเวลาที่เหมาะสมจะกลับมา จะโทรหาคุณ นับเวลารอ แต่เขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้ เพราะเขามั่นใจ ว่าเขารักคุณอะรักที่อยู่ในเขาวงกต ความซับซ้อน ปัญหาซับซ้อน เหมือนเขาจะออกจากเขาวงกตได้แล้วนะนะ เพราะเขาต้องการรักคุณ <coughs> รักเขาต้องการให้คุณรักเขารัก ได้อยู่ด้วยกัน อยู่ที่เดิมเหมือนเดิมอะ แล้วอย่างไร ต่างวัย คุณกับเขาแตกต่างกัน ความรักที่เหมือนคนอื่นว่าไม่เหมาะสม เป็นคู่กันไม่ได้ อยู่ด้วยกันไม่ได้ แต่เขารู้เขารักคุณ เขาหึงหวงห่วงคุณ แต่ก็อยู่ด้วยกันได้ในความแตกต่าง เขาจะกลับมา กำลังคิดขอโอกาสไปต่อ รักที่ซับซ้อนที่ไม่สมหวังด้วยเหตุที่เหมือนอยู่ในเขาวงกตน่ะ แล้วถึงเวลาแล้วเขาออกจากเขาวงกตได้แล้ว อุปสรรคปัญหาของเขาอะ แล้วกว่าที่เขาจะเข้าใจ แล้วอย่างไร ผู้ควบคุม เขาจะยอมคุณนะ มีคนมาให้เขาเลือก ให้เขารักมากมาย ดูคนนี้เขามีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบ หรือรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มีอุปสรรคขวางหนาม มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นคนรอบข้าง ญาติ พี่น้อง คนอื่นๆ แล้วอย่างไร อยู่ลำพัง เขาจะกลับมาเขากำลังคิด ไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนคุยกับตัวเขาเองแล้วเขาก็แอบส่องแอบมองคุณ จะกลับมาไปต่อกับขอโอกาสขอโอกาสคุณ ไปต่อ เขารักคุณเขารู้แล้วว่าเขารักคุณตอนนี้เขาอยู่คนเดียวอยู่ลำพังอันนี้ก็อยู่คนเดียวรอเวลา ที่จะได้พบเจอกับคุณมาหาคุณ รอคุณอยู่ที่เดิม ใต้สำรับไว้อย่างไร ความอึดอัดความซับซ้อน ปัญหาซับซ้อนมากมายสองเรารู้กัน แล้วคนที่คุณก็รอเขาอยู่จะสมหวังนะ จะมาเอาชนะใจคุณ แล้วเรามาดูว่า เขาจะกลับมาขอโอกาสไปต่อกับคุณ ความรักระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร ที่ผ่านมาณปัจจุบันและอนาคต จะสมหวังไหมเขาอยากบอกอะไรกับคุณคิดอย่างไรกับคุณ เขาจะกลับมาขอโอกาสไปต่อ เขาเฝ้ามองคุณอยู่ตอนนี้เนี่ยอธิษฐานขอพรให้ความรักนี้สมหวัง ถึงแม้จะไปคนละทางแล้วเลือกคนละทางแล้วมีคนใช่ไหมให้เขารักเขาเลือกแต่เขาเลือกคุณเขารักคุณขอให้คุณให้โอกาสเขาเขากำลังขอพร จบไปแล้ว นี่ก็จากลาพัดพรากจากกันแล้วไม่เหมือนเดิมแล้วแต่เขาต้องการกลับมาให้เหมือนเดิมเขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองใหม่ เขารักเขาหึงเขาหวงคุณมากนี่ก็แบ่งปันเขาต้องการความรักความเข้าใจจากคุณให้คุณเข้าใจเขาเขาเข้าใจคุณเข้าใจซึ่งกันและกัน แบ่งปัน ความปรับความเข้าใจปรับตัวเข้าหากัน แต่งงาน เนี่ยเขาต้องการแต่งงานกับคุณเขาพูดคุยกับตัวเขา คนที่เขาจะแต่งงานด้วยคือคุณขอโอกาสไปต่อ เหมือนเขาอยากบอกเหมือนเขาคิดนะ ตัวเขาเองตอนนี้เขารักขอพร แล้วเขาความรักนี้แม้จะไม่สมหวังพัดพรากไกลห่างต้องการให้เหมือนเดิม แล้วคุณอยู่ในใจเขา คุณดูหล่อดูสวยดูมีเสน่ห์แล้วเขาจะปรับตัวเข้าหาคุณให้คุณปรับตัวเข้าหากันเพราะการเสริมอะเสริมสวยเสริมให้ เติมแต่งให้ความรักนี้ พัฒนาไปได้มีความสุขได้อยู่ด้วยกัน กับแบ่งปันความรักความเข้าใจรักที่ดีมาให้คุณเมื่อคุณมีทุกข์เขาก็จะแบ่งปันความทุกข์ ว่าในการเข้าใจกันอะการแบ่งปันไม่ว่าจะทุกข์จะสุข ต้องการความรักความอบอุ่นจากคุณขอโอกาสไปต่อ คุณคือคนที่ใช่นะ เขาอยู่ใกล้แล้วมีความสุขอะ การแบ่งปันความเข้าใจอะ ดูอบอุ่น ด้วย ด้วยความจริงใจ ด้วยความไม่เสแสร้งให้กันและกัน เขาว่าคุณคือคนที่ใช่ แล้วอย่างไรอีก คิดอย่างไร ข้าราชการ อันนี้ความถูกต้องตามกฎหมาย เนี่ย ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ข้าราชการ ความเป็นระบบระเบียบนะ หรือไม่เขาก็ทำงานเกี่ยวกับเป็นข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ความยุติธรรม เริ่มต้นใหม่ ข้าวใหม่ปลามัน ต้องการเริ่มต้นใหม่ แม้จะจบ จะพลัดพรากจากกัน ขอโอกาสไปต่อ เขารักคุณ ต้องการแต่งงานกับคุณ ฝันถึงคุณ เพ้อฝัน เก็บออม เขาแน่ใจมั่นใจแล้วว่าเขารักคุณ แล้วเขาก็จะอดทนกับคุณนะ ค่อยๆเก็บออม ค่อยพัฒนาความรัก ขอโอกาสไปต่อ ดูเขามั่นใจว่าอยู่ที่คุณ คุณจะรักเขาไหม ด้วยความเมตตา ขอความรัก ขอโอกาสไปต่อให้คุณเมตตาเขาด้วย ใต้สำรับมองให้ลึกลงไป เขามั่นใจแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ ความหวัง เขามีความหวัง แสงสว่าง ขอโอกาสไปต่อ แล้วเขาก็หึงหวงห่วงคุณ ตอนนี้เขารู้แล้ว เขารักคุณ ถ้าเป็นคนที่คุณรอเขาอยู่จะสมหวัง แล้วเรามาดูพลังงานของคุณเป็นอย่างไร วันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ คุณคิดอย่างไรกับความรัก มีคนที่เขากำลัง เนี่ย เขาจะเข้ามาขอโอกาสไปต่อกับคุณน่ะ จะกลับมา พลังงานของคุณเป็นอย่างไร ไพ่จะบอกอะไรกับคุณ พญาราชสีห์ คุณเป็นคนที่เก่งแกร่งนะ มั่นคงแล้ว คุณก้าวไปข้างหน้าแล้ว คุณจะไม่ยอมถอยหลังแล้ว มุ่งมั่นก้าวไปข้างหน้า ความอบอุ่น พระแม่ปราวตี คุณก็ดูมีเมตตานะ ความรัก ความอบอุ่น ความเข้าใจ มีคนหยิบยื่นรักดีๆให้คุณ ด้วยคุณมีความ เนี่ย เพราะพระแม่ปราวตีมีความรักของความเป็นแม่ ของความเป็นพ่อ แม่รักลูก พ่อรักลูก แล้วคุณต้องการคนรักคนเข้าใจ เพราะคุณเลือก เลือกความรักแบบพิถีพิถัน เพื่อตอกย้ำความมั่นใจมั่นคงในอนาคต คุณจริงจังกับความรัก ให้ความใส่ใจกับคนรักความรักมาก และเขาต้องยอมรับและสนับสนุนในสิ่งที่คุณเป็นคุณทำ ต้องอดทนอ่อนอ่อนผ่อนตามกับคุณ แล้วก็ต้องได้ดังที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจ คาดไม่ถึง คุณจะสมหวังแบบคาดไม่ถึงท้าวทัตตรสเกิดขึ้นกับคุณด้วยคนที่คุณก็คาดไม่ถึงนะ เขาจะกลับมาขอโอกาสไปต่อกับคุณ แต่คุณมีความเมตตานะ เพราะพระแม่ปราวตีอะความเมตตา ความจริงใจ ความอบอุ่น ใครอยู่ใกล้คุณแล้วมีความอบอุ่น ความสุข ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย แล้วคุณเป็นผู้ชายอะ มีนารีอุปถัมภ์กลับมาขอโอกาสไปต่อ คุณจะสมหวังแบบคาดไม่ถึงทุกคนที่คุณกับเขา พบกันแบบคาดไม่ถึงอะ ฟุกๆเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้น ขุนแผนกับนางพิมพาลัย ห้วงแห่งความรัก รักที่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ ทุกคุณก็รักเขาอยู่นะ แล้วเขาจะกลับมาขอโอกาสไปต่อ จากที่รักกันไม่ได้ ไม่สมหวังรักที่เป็นไปไม่ได้ ความซับซ้อน ปัญหาซับซ้อน รักที่มองไม่เห็นอนาคตที่ชัดเจน แต่คุณก็อยู่ในห้วงแห่งความรักนะ ความฝัน ปรารถนา แล้วอย่างไร ปรารถนาคนรักคนเข้าใจอะ ท้าววิรุฬหก แต่ก็อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ หรืออีกอย่างคุณต้องการคนที่เข้าใจคุณ มาดูแลคุณ เป็นเพื่อนคู่คิด ส่งเสริมสนับสนุน มาดูแลคุณในทุกๆด้านของคุณอะ ชีวิตความเป็นส่วนตัวน่ะ ดูแลคุณได้ แล้วอย่างไร เขาต้องดูแลคุณได้ ความสุข พระนางเบญจกัลยาณี แต่รักนี้ด้วยบุญกุศลนะ นำพาได้เป็นคู่กัน คุณจะพบกับความสุข ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ สุขกายสบายใจ อีกใบ พลังงานของคุณมีคนที่เขาจะกลับมาขอโอกาสไปต่อ แตกต่างกัน เป็นคู่กัน แต่กว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวัง คุณจะเจอคู่ คู่แท้ คู่ที่ดีนะ แต่อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ หรือคนที่เขาจะกลับมาเนี่ย เพราะวันนี้พูดถึงความแตกต่าง กว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวัง ต้องผ่านการเรียนรู้นิสัยใจคอกันก่อน แล้วพัฒนามาเป็นความรักนะ กว่าจะเข้าใจกัน ได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็เป็นคู่ของคุณไปจากกันไม่ได้ จากไม่เข้าใจกันก็กลับมาปรับความเข้าใจกันได้ เพราะด้วยความรักคุณอะ คุณมีให้เขานะ เพราะคุณก็ยังมีความ ความรัก คนรัก ที่ความรักที่ยังไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ ก็จะอยู่ด้วยกันได้ เขาจะกลับมานำรักที่ดีมาให้คุณ แต่คุณจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ไม่ว่าคุณจะเลือกใครหรือเป็นอย่างไร หรือคุณจะไม่ให้โอกาสเขา แต่พลังงานของคุณไพ่บอกว่า คุณจะพบรักที่คาดไม่ถึง เกิดขึ้นกับคุณ คนที่เข้ามาที่คุณคาดไม่ถึงว่าเขาจะรักคุณดีกับคุณห่วงใยคุณ จะเป็นคู่ของคุณได้ ดูแตกต่างนะ แบบคาดไม่ถึง หรือคุณจะพบเจอกับเขาแบบคาดไม่ถึง แต่ก็สมหวังได้เป็นคู่กันนะ ด้วยคุณเองมุ่งมั่น คุณเชื่อมั่นในความรัก ความไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาของคุณอะ พญาราชสีห์อะ ความเก่งแกร่งอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ ความรักที่ดี คุณจะพบรัก สมหวัง เป็นคู่กัน แต่ในที่สุดคุณจะสมหวังได้ได้เป็นคู่ได้อยู่กับคนที่คุณรัก ถึงแม้จะแตกต่าง ถึงแม้จะเป็นจริงไม่ได้ แต่ก็ในที่สุดก็เป็นจริงได้ ได้อยู่ด้วยกัน ในความแตกต่าง พลังงาน รจนากับสังทอง แล้วเขาเป็นสังทอง แล้วคุณเป็นรจนา เขาเป็นรจนา คุณก็เป็นสังทองอะกลับกัน แต่ก็อยู่ด้วยกันได้ เขาจะกลับมา ขอโอกาสคุณ แต่คุณก็จะให้โอกาสเขานะ หรือคุณไม่ให้โอกาส แต่คุณจะเจอคู่ที่ดี แต่ความรักของคุณน่ะ พอรจนากับสังทองกว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง เป็นรักที่ กว่าจะเข้าใจกัน หรือไพ่บอกว่าความรักของคุณน่ะ ต้องผ่านการเรียนรู้นิสัยใจคอกันก่อน แล้วค่อยพัฒนามาเป็นความรักจะมั่นคง เพราะคุณมีโลกอุดมคติอุดมการณ์ มีโลกส่วนตัว มีความคิดที่แตกต่างจากคนอื่นๆ ไม่เหมือนใครอ่ะ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลขเก้า หมายเลขสอง หมายเลขสิบหก หมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ด หมายเลขสิบสอง หมายเลขยี่สิบ หมาย หรือไม่ก็เกิดปีกุล หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์ หรือไม่ก็เกิดราศีเมถุน หรือเกิดเดือนมิถุนายน หรือไม่ก็เกิด วันจันทร์ หรือไม่ก็เกิดราศีสิงห์ หรือเกิดเดือนสิงหาคม แล้วเรามาดูพลังงานของเขา วันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา เขาจะกลับมาขอโอกาสไปต่อกับคุณ รักคุณ เขาแน่ใจมั่นใจแล้ว และเขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้ แต่พลังงานของคุณก็ไปในทางที่ดีนะ สมหวังแบบคาดไม่ถึง รักที่คาดไม่ถึง เข้ามา แต่จะมากน้อยอยู่ที่พลังบุญพลังกุศลนะด้วยบุญกุศลของคุณพระนางเบญจกัลยาณีอะ พบกับความสุขความอุดมสมบูรณ์ สมหวังดังที่คุณคิด พลังงานตัวเขา พระแม่ธรณี หนักแน่นมั่นคงนะ รักที่มาพร้อมฐานะการงานการเงินความมั่นคง และเขาใช้เวลา เพราะใบนี้พูดถึงหนักแน่น รักใครแล้วรักจริง ซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ สร้างครอบครัวที่อบอุ่น ใช้เวลาคิดดีแล้ว มั่นใจแล้วที่เขาจะกลับมาหาคุณ พระนารายณ์ บรรทมสินธุ์ เหนื่อย พักผ่อน การพักดูแลหัวใจเขา แล้วเขาก็ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคลุกขึ้นนะ เข้ามาในชีวิตคุณในระยะอันใกล้ นั่นเขาพอเหมือนการแข่งขันนะ ไก่ทองปราบชาละวันน่ะ ความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจกัน ความแตกต่างกัน แต่เขาพร้อมจะเอาชนะใจคุณ ไก่ทอง ความยับยั้ง รอบคอบ การคิดตัดสินใจ เฉลิมฉลอง ชัยชนะ ความสำเร็จสมหวัง เทพธิดาพระจันทร์ อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข เหมือนอยู่ท่ามกลางดอกไม้นานาพันธุ์ หรือเขาเองจะนำความรักความสุขความสงบมาให้คุณน่ะ จิตใจสว่างไสวเหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญ แล้วก็มีการแข่งขันนะ นี่ก็ฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนาม เมขลากับรามสูร ดูคุณกับเขาจะเป็นเหมือนการขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง เป็นความรักที่ เหมือน รักกัน แต่ก็เหมือนไม่รักกันอะทะเลาะเบาะแว้งง้องอนกันอยู่ตลอดเวลา แต่ก็เป็นรักที่มั่นคงให้กันและกัน เพราะคุณกับเขาแตกต่าง คิดคนละแบบคนละอย่าง แต่ก็เป็นคู่กัน อันเนี้ยความแตกต่าง ขัดแย้ง เรื่องไม่เป็นเรื่อง เหมือนไม่รักกัน แต่ก็เป็นคู่กัน ก็อยู่ด้วยกันได้ แล้วเขาจะกลับมาเอาชนะใจคุณ จากไม่เข้าใจกัน แล้วอย่างไรอีก ท้าววิรุฬหก ที่ผิดหวังที่เสียใจที่ไม่สมหวังเพราะว่าตัวเขาเอง คิดผิดตัดสินใจผิด แล้วเขาจะมาเอาชนะใจคุณ นะด้วยเป็นหลัก แล้วเขาอดทนเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ แล้วเขาก็รอคอยได้ อ้อนวอนร้องขอความรักนี้สมหวังพัฒทักษะ ไม่สามารถลงเอยกับคนที่เขารักได้อย่างง่ายดายนัก แต่เขาจะมาเอาชนะใจคุณ ความไม่เที่ยงเนี่ยทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน ด้วยด้วยตัวเขาเองนะ ทุ่มเทให้กับหน้าที่การงานการเงินห่วงฐานะหน้าตาทางสังคมความรู้สึก คนสิ่งอื่นมากกว่าหัวใจเขามากกว่าคุณตอนนี้เขารู้แล้ว ทุกอย่างไม่เที่ยง หรือด้วยตัวเขาเองเป็นคนที่ ทุ่มเทให้กับการงานนะหรือคล้ายๆกันกับคุณมีพลังงานที่เหมือนเหมือนกันอยู่ ต้องการคนรักความรักความเข้าใจ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลขยี่สิบเอ็ดหมายเลขห้าหมายเลขสามสิบสามหมายเลขสี่หมายเลขยี่สิบเจ็ดหมายเลขเจ็ดหมายเลขแปดหมายเลขสามสิบห้าหรือไม่ก็เกิดปีมะแมหรือไม่ก็เกิดปีเถาะหรือไม่ก็เกิดปีมะโรง แต่เขาจะเอาชนะใจคุณนะเนี่ยการเฉลิมฉลองชัยชนะความสำเร็จสมหวังดังที่เขาคิดเขาต้องการ แล้วก็เซอร์ไพรส์ขอคุณแต่งงาน แล้วขอโอกาส เขาจะกลับมาขอโอกาสไปต่อกับคุณน่ะ ว่าจะแต่งงานกับคุณ เพราะวันนี้พูดถึงการเฉลิมฉลองการแต่งงาน มีความสุขดังที่เขาคิด ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับตัวเข้าหาคุณ นำความสุขความรักที่ดีมาให้คุณ ขอโอกาสไปต่อ แล้วอยู่ที่คุณจะให้เขาไปต่อไหม แต่ก็ดูเหมือนไปต่อได้นะ เป็นคู่กันน่ะ นะพร้อมที่จะเอาชนะ แล้วเหมือนจากที่เหมือนไม่เหมือนไม่รักกัน ไม่เข้าใจกัน แต่เขารักคุณ คุณรักเขา ก็อยู่ด้วยกัน ขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกัน ง้องอนกันอยู่ตลอดเวลา แต่ก็เป็นคู่กัน แล้วไปต่อ มีความสุข มั่นคง รักที่มาพร้อมฐานะการงานการเงินความมั่นคง หรือรักที่เหมือนพัฒนานะ เพราะพระแม่ธรณีอะ มั่นคงในความรักแล้ว ตัวเขาเองรู้แล้วเข้าใจแล้ว แล้วเรามาดูว่า เขาจะกลับมาขอโอกาสไปต่อ เขารักคุณมากแค่ไหน ห้าใบ ความรักที่อยู่ในหัวใจเขา ที่มีต่อคุณ ความรักที่เขามีต่อคุณแข็งแกร่งมาก มากกว่าที่เคยนะ กลับมาขอโอกาสไปต่อ มั่นคงมั่นใจว่ารักคุณ คุณคือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของเขา ถึงแม้จะหวังความหวังเล็กน้อย แต่ก็มีความหวังว่าจะไปต่อได้ เขารักคุณ จะกลับมาขอโอกาส เขาว่าเขาจำวันที่คุณกับเขาพบกันได้ เหมือน เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ เหมือนคุณ คุณอยู่ในความทรงจำเขาที่แรกพบ ที่พบเจอกับคุณในครั้งแรกวันแรก เหมือนเพิ่งเกิดขึ้น เส้นทางของคุณและเขาจะพบกันเสมอ จะได้อยู่ด้วยกัน จะได้เป็นคู่กัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่หรือเปล่า เขาคิดถึงคุณ